ครับ ส่วนดำๆนี่ครับก็คือปูดำแล้วหรือเรียกปูทะเล ธรรมดาครับ มันมีสองอย่างปูทะเลมีปูดำ นะครับกับปูขาว ปูขาว หนึ่ง วันนี้ครับราคาตามนี้เลยครับ ร้าน โหบอย ปูทะเลครับสนใจก็มาเลือกซื้อได้นะครับ นี่เป็นร้านเลยครับปูทะเลครับ นี่ครับชัดเจนเลยเป็นปูขาวครับ ชัดเจนเลยครับเรื่องปูขาว ขาว นี่ปูแดงครับปูดำและปูแดงครับเลย สีเป็นอย่างนี้ครับ นะครับแตกต่างกันนะครับ ปูขาว อันนี้ชื่อร้านอะไรครับดู เจนุชปูทะเลนะครับมา